ซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
อ้าวโอ้ยโอ้ยเฮ้ยช่วยคนเจ็บก่อน
รายงานหัวหน้าเร็วมีคนวางระเบิด
ใครนะ
จงตามข้ามา
เฮ้ยนักโทษแหกคุก
สวัสดีค่ะดรแอน
สวัสดีค่ะน้องคิม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้ดรแอนเห็นเหมือนที่คิมเห็นไหมคะ
เห็นอะไรเหรอคะน้องคิม
ก็เห็นว่าคิมสวยใสน่ารักแอ๊บแบ๊วแววสุดๆไงคะล้อเล่นค่ะหมายถึงเหตุการณ์นักโทษแหกคุกเมื่อกี้ไงคะ
อ๋อเห็นสิคะมีนักโทษแหกคุกแบบเนี้ยดรแอนว่าต้องเกิดเรื่องร้ายแน่ๆ
ดรแอนไม่ต้องห่วงเลยนะคะจะเกิดเรื่องร้ายแค่ไหนแต่ถ้าโลกนี้ยังมีซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้อย่างพวกเรารับรองทุกคนจะต้องปลอดภัย
ดีค่ะงั้นเราติดตามดูกันต่อเลยนะคะว่านักโทษแหกคุกเมื่อกี้จะสร้างความวุ่นวายให้สามสาวขนาดไหน
ไปกันเลยค่ะ
ตอนวีดบึ้มภัยร้ายระเบิดเมือง
Dark Nano Chip ที่อัปเกรดใหม่ใช้ไลกว่าเดิมทีนี้ความชั่วที่แกเคยมีจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ
คุณกิติคะตอนนี้สถานการณ์ที่คุกบางเขียวเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วความเสียหายที่เกิดจากระเบิดเมื่อคืนกลางดึกทำให้มีผู้เสียชีวิต10 รายเป็นนักโทษ6และผู้คุมอีก4และดิฉันได้รับรายงานอีกว่ามีนักโทษชายชื่อลิขิตหมายหมุดหรือที่เรารู้จักกันในนามหมุดวัดแววมือวางระเบิดที่เพิ่งถูกจับติดคุกไปเมื่อเดือนที่แล้วหายจากคุกไปอย่างไร้ร่องรอยด้วยค่ะตอนนี้ทางตำรวจวางกำลังออกติดตามหาอยู่หากประชาชนท่านไหนพบชายในรูปด้านล่างกรุณาติดต่อทางตำรวจด้วยค่ะ
ทางตำรวจได้ติดต่ออะไรเรามาบ้างหรือยังคะพี่แอน
ยังเลยจ้ะสงสัยจะยังไม่มีเรื่องร้ายแรงเท่าไหร่
คิมว่าอีกไม่นานเราต้องมีเรื่องร้ายแรงแน่ๆ
น้องคิมอย่าพูดไปลางแบบนั้นสิคะพี่กลัวนะพี่ยังไม่อยากโดนระเบิดตายเพราะว่าพี่ยังโสดสวยและมีผู้ชายมาหมายปองอีกเป็นกองเลยอะ
มากกี้ก็คิดแบบคิมนะคะหมุดวัดแววหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเหมือนว่ามีใครอยู่เบื้องหลังอย่างนั้นแหละ
ลักษณะจะมีเรื่องจริงๆล่ะค่ะ
เร็ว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 พาผมไปเจ็บก่อนช่วยด้วย
ให้ยาย่าช่วยนะคะ
พลังอ่านใจ ระเบิดถูกซ่อนอยู่ที่ถังขยะตรงนั้น
แล้วใครเป็นคนเอามาซ่อน
ฉันก็ไม่รู้
ค่ะพี่แอน
สามสาวพบวัตถุต้องสงสัยที่โรงพยาบาลบางกอกทางตำรวจอยากให้เราไปช่วยด่วน
รับทราบค่ะ แปลงร่าง
รวมพลังซุปเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
ขอให้ทุกท่านที่อยู่พื้นที่โรงพยาบาลนี้อพยพด่วนนะคะเตือนเป็นครั้งสุดท้ายขอให้อพยพ
ทางนี้เลยครับสามสาวฮีโร่
ด่วนค่ะ
แล้วคนที่อยู่บนตึกนี่ล่ะคะ
ทางเราสั่งอพยพคนออกไปให้ไกลจากรัศมีแรงระเบิดหมดแล้วครับ
งั้นตอนนี้คุณตำรวจก็พาเจ้าหน้าที่ออกไปให้ไกลรัศมีแรงระเบิดเถอะค่ะทางเนี้ยเดี๋ยวเราสามสาวจัดการเอง
งั้นผมโกยแล้วนะ
พร้อมหรือยัง
พร้อม
ขอปัดมาสคาร่าก่อนได้ไหมกลัวไม่จ๋วย ล้อเล่นพร้อมแล้วลุย
ถ้าเกิดพลาดแรงระเบิดจะได้ไม่ไกลเกินรัศมีของเกราะป้องกัน
ระเบิดแสวงเครื่องจริงๆด้วย
เหลืออีกแค่1 นาทีจะเอายังไงดีล่ะ
ต้องรีบหาทางตัดวงจรของระเบิด
สายไฟเยอะขนาดนี้แล้วจะตัดสายไหนก่อนดีล่ะ
ฮีโร่ฟ้าลืมไปแล้วหรือว่าพลังใหม่ที่ดรแอนใส่ลงไปในนาโนชิปคืออะไร
อ๋อพลังอ่านใจวัตถุหรือสิ่งของที่เป้าหมายเคยสัมผัส พลังอ่านใจ แดงสายสีแดง
พลังสร้างวัตถุ เวลายังไม่หยุดเดินเอาไงดี
หยุดเดินหยุดเดินหยุดเดิน
Yes หยุดเดินแล้ว
เฮ้ยยังไม่หยุดเดินเอาไงดีล่ะทีนี้
ไม่นะ อะโถแค่ตุ๊กตา
แต่เมื่อกี้เธอร้องเสียงหลงเลยนะ
ว่าแต่ทำไมพลังฮีโร่ขาวถึงหยุดเวลาไม่ได้น่ะ
พี่แววใจผิดเองล่ะค่ะพอดีว่าพี่แววใจยังคีย์ข้อมูลในนาโนชิปฮีโร่ขาวไม่เสร็จนะ <laughs> โทษทีนะคะไปดีกว่า
โอ้พี่แววใจนะพี่แววใจ
อะ นั่นจดหมายอะไรอะ
รับรองระเบิดลูกน่าจะไม่ใช่แค่ตุ๊กตา
อย่าแบบเดิม
เรื่องนี้น่ะฉันว่ามันชักทะแม่งทะแม่งแล้วล่ะทั้งมือระเบิดที่แหกคุกหนีไปอย่างไร้ร่องรอยทั้งเหตุระเบิดที่ตลาดนัดทั้งระเบิดปลอมที่โรงพยาบาลนี่เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในวันเดียวแบบนี้ ฉันว่าเรื่องนี้ต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังแน่
ๆฉันว่าต้องเป็นฝีมือของหมุดวัดแววแน่
ๆแต่ข้อมูลที่ดร.แอนให้เราอ่านหมุดวัดแววไม่ค่อยใช้ระเบิดแสวงเครื่องแบบที่เราเห็นที่ตลาดนัดกับโรงพยาบาลนะ
หรือจะเป็นมือวางระเบิดคนอื่นแล้วทำให้เราเข้าใจว่าเป็นหมุดวัดแวว
เออใช่งั้นเอางี้ไหมฉันจะลองอ่านใจทุกคนในโรงพยาบาลนี้ดูเผื่อจะมีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับคนที่มาวางระเบิด
เจ๋งไปเลย
พลังอ่านใจ
แขนเนี่ยฉันต้องชำระกับแกแน่
คลอดง่ายๆนะลูกนะ ที่ไม่มีระเบิดจริงๆเกือบตายตั้งแต่ยังไม่แต่งงานแล้ว
ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันโดนบังคับมา ฉันไม่รู้เรื่อง
ผู้หญิงคนนั้นน่ะต้องรู้เรื่องแน่ๆเลย
พวกคุณมีอะไรหรือเปล่าคะคือฉันต้องรีบไปพบหมอนะคะ
พลังอ่านใจ บอกเรามาว่าคุณรู้เรื่องคนวางระเบิดใช่ไหม
ฉันไม่รู้เรื่องอะไรที่คุณอยากจะรู้หรอกค่ะ โอ๊ยจริงๆนะคะฉันไม่รู้จริง
พลังสะกดจิต
หนีไปแล้วทำยังไงดี
เรื่องนั้นไว้ก่อน แต่ที่ฉันสงสัยคือทำไมคิมถึงสะกดจิตผู้หญิงคนนั้นไม่ได้
นั่นน่ะสิ ตอนที่ฉันใช้พลัง เหมือนมีพลังอย่างอื่นมากั้นพลังเราไว้เลยอะ
มีอะไรเหรอคะพี่แอน
มีคนโทรมาที่กรมตำรวจพร้อมกับขู่วางระเบิดที่รถไฟฟ้า มือวางระเบิดยังบอกอีกว่าทันทีที่เสียงเพลงเคารพธงชาติดังขึ้นเสียงระเบิดจะบรรเลงทันที
เสียงเพลงชาติจะดังอีกทีตอน6 โมงเย็น
ตอนนี้4 โมงเย็นเหลือเวลาอีก2 ชั่วโมงเองซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้ เอาละสิคะดรแอนเหลือเวลาแค่2 ชั่วโมงพวกเราจะหาระเบิดเจอไหมแล้วระเบิดอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วเราจะเริ่มที่รถไฟขบวนไหนดีเวลา2 ชั่วโมงจะทันไหมคะแล้ว
มากกี้ใจเย็นๆตั้งสติก่อน
ขอโทษค่ะมากกี้ตื่นเต้นไปหน่อย
งั้นถ้ามากกี้หายตื่นเต้นแล้วก็รีบช่วยกันหาดีกว่านะคะว่าระเบิดอยู่ที่รถไฟฟ้าขบวนไหน
ฉันว่าเริ่มจากขบวนนั้นไหม
ฉันว่าขบวนนั้นดีกว่า
ขบวนนั้นดีกว่า
ขบวนนี้
ไม่เอาขบวนนั้น
ฉันบอกให้เอาขบวนโน้น
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดรแอนคำนวณแบ่งให้ ดรแอนคะ ช่วยหาให้หน่อยค่ะ ว่าชั่วโมงนี้มีรถไฟฟ้าวิ่งทั้งหมดกี่ขบวน
ได้เลยจ้ะชั่วโมงนี้รถไฟฟ้าวิ่งทั้งหมด30ขบวนจ้ะ
งั้นเราต้องหากันคนละ10 ขบวนใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะและเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาแอนได้ปรับแว่นอินฟราเรดสามารถมองเห็นพลังความร้อนของระเบิดได้ไม่ว่าจะซ่อนอยู่ที่ไหน
แจ๋วไปเลยค่ะ
นี่คือ Flying Surf รุ่นล่าสุดที่พี่แววใจเอามาให้ลองใช้กันค่ะสาวๆ
พลังสร้างภาพลวงตา พลังแยกร่างยะ ฮึบ ฮ่าโอ๊ย
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> ไม่มีอะไร บินชนเสาสะพาน
โอ้โห
พลังสร้างวัตถุตรวจจับโลหะ Super Scanner ฮึบ
เฮ้ย
ไม่นะ เป็นอะไรฮีโร่ชมพูเจอระเบิดแล้วเหรอ
เปล่าฉันหลบนก
โอ้ย ยะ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 พลังผ่านวัตถุ
สถานีต่อไปสยามผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีลมได้ที่สถานี
เป็นอะไรฮีโร่ฟ้า
ฉันลืมกั้นหายใจ
ขอให้หาเจอไวๆนะจ๊ะสามฮีโร่สาว
จะหมดเวลาแล้ว
ไม่เห็นเจอเลย
ไอ้ระเบิดมันอยู่ไหนเนี่ย
เจอไหมฮีโร่ขาว
ยังไม่เจอเลยเหลือแค่10 วิเองเอาไงดี
ไม่เจอเลย
ไม่เห็นมีอะไรระเบิดเลยอะ
นั่นสิรถไฟฟ้าก็ไม่ระเบิด
หรือพวกเราจะโดนแกล้งอีก
สาวๆปากแดงแก้มชมพูพวกนี้หลอกง่ายจริงๆ
ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่สถานที่ที่เพิ่งเกิดเหตุระเบิดเมื่อกี้นะคะเดชะบุญเหลือเกินค่ะคุณกิตตี้คะที่ไม่เกิดอันตรายกับใครและไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพราะตึกนี้เป็นตึกร้างค่ะเฮ้ยนั่นสามซูเปอร์ฮีโร่สาวมาถึงแล้วค่ะ
ระเบิดลูกสุดท้ายจะไม่ใช่แค่ระเบิดตึกร้างแต่จะเป็นระเบิดทั้งเมือง
ดร.แอนรู้หรือยังคะว่าใครคือมือวางระเบิด
ยังไม่รู้แน่ชัดแต่เท่าที่ติดตามมีสัญญาณแปลกๆที่โกดังหลังสถานีเก็บรถไฟเก่าแอนอยากให้ทั้ง3คนลองไปดู
ได้เลยค่ะเพราะพวกเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำเรื่องพวกนี้
สู้เขานะคะสามฮีโร่พี่แววใจเอาใจช่วย
ลักษณะที่นี่ไม่มีมือวางระเบิดหรอกมีผีมากกว่า
ฉันว่าผีไม่น่ากลัวเท่ามือวางระเบิดหรอก
ได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่เห็นได้ยินเลย
ฉันว่าในนี้แน่พร้อมนะ
โอ้ my god
ระเบิดยักษ์
นั่นมันหมดวัดแวว
ฝีมือแกจริงๆด้วยพวกเรารีบจัดการกันเถอะ
อย่า
โอ๊ยด็อกเตอร์ดาร์ก
ยินดีต้อนรับนะจ๊ะสามสาว
อย่าบอกนะว่าทุกอย่างที่วุ่นวายมาทั้งวันคือฝีมือแก
ไม่อยากตอบเลยว่าใช่จ้ะทุกอย่างที่เกิดขึ้นฝีมือเขาละตัวเอง <laughs> ที่นี่ถูกวางระเบิดไว้หมดแล้ววันนี้พวกแกได้ตายสมใจฉันแน่สามฮีโร่สาว
แกทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก
<laughs> เด็กน้อยเอ้ยรู้ไหมว่าแรงระเบิดยักษ์ที่ไอ้มุดวัดแววมันสร้างขึ้นมา สามารถระเบิดเมืองได้ทั้งเมืองเลยเสียดายจริงๆที่พวกแกไม่ได้บอกลาด็อกเตอร์แอนสุดที่รักของพวกแก จัดการทำลายสามสาวนี้ได้เลย <laughs> ลาก่อนนะจ๊ะสาวสาวสาว <laughs>
ฮีโร่ชมพูฮีโร่ขาวฮีโร่ฟ้า สามสาวตอบดรแอนด้วย
อย่าบอกนะคะว่าสามสาวโดนระเบิดนะ
ซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
เอาแล้วสิคะเกิดอะไรขึ้นกับสามสาวเนี่ยหรือว่าจะโดนระเบิดอย่างที่แววใจว่าจริงๆแอนว่าเรารีบตามไปดูกันดีกว่าค่ะ
ถึงจะระเบิดเมืองทั้งเมืองไม่ได้แต่ฆ่าสามสาวพวกนั้นได้ก็พอหมดสามสาวพวกนั้นดรแอนก็ทำอะไรเราไม่ได้
จริงเหรอ ฮึนี่แน่เข้าใจผิดแล้วล่ะ
พวกเรายังอยู่จ้า
เสียใจด้วยนะตัวเธอ
สามสาวฮีโร่
ก็สามสาวฮีโร่สิหรือว่าแกเห็นเป็นสามแม่ครัว
เฮ้ยทำไมพวกแกถึงยังอยู่ตรงนี้
อยากรู้เหรอบอกให้ก็ได้
สามฮีโร่สาวแอนว่าปฏิบัติภารกิจครั้งนี้มันเสี่ยงมากดังนั้นแอนคิดว่าเราควรจะวางแผนให้ดีฮีโร่ขาวฟังแอนให้ดีนะ
ค่ะ
รวมพลัง พลังสร้างภาพลวงตา
แสดงว่าสามฮีโร่ที่ฉันฆ่าไปคือภาพลวงตาที่แกสร้างขึ้นมางั้นเหรอ
ถูกต้องเลยค่ะไม่ต้องชมหนูหรอกนะลุงหนูรู้ว่าหนูเก่ง
เรียกลุงเหรออย่าอยู่เลยอย่า
เร่งพลัง
อย่า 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 เอานี่ไป
เฮ้ย ฮีโร่ฟ้ามาสักก
เฮ้ย อย่า เฮ้ย อย่า
พลังสร้างวัตถุ
น้อยแน่ นี่แน่บังอาจมาเตะหน้าฉัน
น้อยใหญ่ตัวแสบอย่า
พลังสร้างวัตถุ นี่แน่
เฮ้ยปล่อยนะ
ต้องเจอนี่ ฮีโร่ชมพูหมัด Puncher Pink ฮีโร่ขาวจัดการ
ฮีโร่ขาวลูกเตะส้นสูงพิฆาต ฮีโร่ฟ้า
จัดให้พลังผ่านวัตถุ
อย่ามายุ่งกับฉันปล่อยบอกให้ปล่อย แอน
ดาร์กดาร์กแอนอยู่นี่ดาร์ก
แอน
ดาร์กโอเคแล้วนะดาร์กกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ก็พี่เขินแทนดรแอนนี่นาตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยโดนผู้ชายกอดเลยอะนอกจากพ่อกับตา
ผมต้องขอโทษทั้งแอนแล้วก็สามสาวด้วยนะสำหรับเรื่องทั้งหมดผมไม่เคยคิดเลย
ไม่เป็นไรหรอกดาร์กที่ดาร์กทำก็เพราะดาร์กไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะที่ด็อกเตอร์เป็นแบบนั้นเพราะดาร์กนาโนชิปมันทำลายความทรงจำของด็อกเตอร์แล้วก็ดึงด้านมืดของด็อกเตอร์ออกมา
ดาร์กส่วนเรื่องวันนั้นที่ดาร์กบอกแอน
ไม่ต้องตอบดาร์กหรอกแอนแอนรู้ฝ่ายเดียวก็พอ
ที่พี่หนุ่มๆมาชอบฉันแบบนี้บ้างนะ อิจฉา
ฮันแน่
มีหนุ่มๆมาชอบดรแอนของเราซะด้วย
แล้วดรแอนชอบดรดาร์กไหมคะ
นี่หยุดล้อได้แล้วแล้วเรามาปิดรายการกันดีกว่านะ
วันนี้เราทำให้ดรดาร์กกลับมาเป็นคนดีได้สำเร็จ แต่ตอนหน้าล่ะ
อยากดูเร็วๆจุงเบย
ส่วนวันนี้พวกเราลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ฉันว่าเราต้องหาทุกขบวน
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่ต้องชมหนูหรอกนะลุง หนูรู้ว่าหนูเก่ง